ท้องฟ้ายังไม่สว่าง เดินทางไปไหนก็ระมัดระวังนะจ๊ะคุณผู้ฟังเช้าๆแบบนี้จะออกกำลังกายอะไรยังไง จะไปวิ่งที่ไหนหรือว่าตกเย็นจะไปวิ่งออกกำลังกายที่ไหน ตอนนี้ก็หลายพื้นที่สถานที่ออกกำลังกายก็เปิดแล้ว ให้เราสามารถไปออกกำลังกายได้อย่างมีความสุขแต่ต้องเตือนภัยกัน เตือนภัยกันเลยค่ะ หน้าหนึ่งไทยรัฐเช้านี้มีภาพนี้เลย ผู้ชายคนหนึ่งไปออกกำลังกายเป็นประจำยามเช้า และเขาก็ไปซื้อน้ำดื่มขวดใหม่นะ น้ำดื่มขวดใหม่ เขาก็เปิดขวดดื่มน้ำปรากฏว่าดื่มน้ำไปแล้วรู้สึกมีอาการมึนงง มึนงงเหมือนควบคุมตัวเองไม่ได้ แต่โชคดีตั้งสติได้อะ แล้วก็มาสังเกตว่าเอ๊ะตัวเองถูกวางยาหรือเปล่า ก็งงว่าไปซื้อน้ำขวดใหม่ใหม่เอี่ยมเลย ยังไม่ทันจะเปิดขวดเลย จะโดนวางยาได้อย่างไร เนี่ยนะคะ ผู้ชายคนนี้ก็เลยเอะใจ ลองเอาขวดน้ำเนี่ย ยังปิดฝาอยู่เนี่ย บีบขวดน้ำปรากฏว่าตรงข้างขวดน้ำเนี่ย ขวดพลาสติกใสเนี่ย ตรงข้างขวดน้ำมันเหมือนมีรูเจาะลงไปนึกออกไหมมันคล้ายกับรูเข็มฉีดยา และฉีดยาลงไปที่ขวดอะเพื่อผสมน้ำมันไม่มีสี แต่ถ้าคนดื่มน้ำแล้วเนี่ย สลบเหมือด คนร้ายก็จะมาขโมยทรัพย์สินไปเนี่ยแหละค่ะ มิจฉาชีพยุคนี้มันมีกันทุกรูปแบบเลยนะจ๊ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชม เนี่ยภาพเมื่อกี้นี้นะคะ อันนี้เป็นภาพของคุณ วิโรจน์ไสระบาท คุณวิโรจน์ไสระบาท ไปจ็อกกิ้งออกกำลังกาย แล้วก็ดื่มน้ำเขาไปวิ่งที่สวนสาธารณะศาลากลางจังหวัดนนทบุรีค่ะ โอ้โห ศาลากลางจังหวัดยังไม่เว้นเลยมิจฉาชีพเนี่ย คุณวิโรจน์ไสระบาทไปวิ่งจ็อกกิ้งออกกำลังกายที่สวนสาธารณะในศาลากลางจังหวัดนนทบุรี ดื่มน้ำแล้วเกิดอาการมึนงง เหมือนกับควบคุมตนเองไม่ได้งนเงนและโชคดีมีสติ ตั้งสติได้ แล้วก็เอะใจขวดน้ำเนี่ยลองบีบขวดน้ำน้ำมันพุ่งออกมาเป็นเส้นเลยตรงข้างๆขวด ขวดมันถูกเจาะลงไปเหมือนกับเข็มฉีดยาเจาะลงไป นั่นแหละค่ะเลยคิดว่าต้องถูกวางยาแน่ๆเลย มีคนประสงค์หวังทรัพย์สินของเขาเนี่ยแหละนะคะคุณวิโรจน์ไสระบาทดูหน้าอีกทีหนึ่ง นี่ เขาก็เลยออกมาเตือนภัยโดยฉบับไทยรัฐบอกว่านักวิ่งผวาโดนวางยาเป็นโปรดิวเซอร์เลยนะคุณวิโรจน์ไสระบาทเนี่ยเป็นโปรดิวเซอร์นะเขาบอกเป็นโปรดิวเซอร์เตือนภัยทิ้งขวดน้ำเอาไว้แล้วถูกเจาะ เพื่อนน่ะต้องหามส่งโรงพยาบาลเลยดีนะเขาไปจ็อกกิ้งแล้วมีเพื่อนน่ะไปด้วยแล้วช่วยดูแลเขาได้ คือเข้าใจว่า ไม่ใช่คนขายน้ำอ่ะ เจ้าตัวเนี่ยคงไปวิ่งออกกำลังกายและอย่าลืมนะเวลาออกกำลังกายเนี่ยจะมีพวกผ้าขนหนูซับเหงื่อมีเสื้อมีวอร์มมีอะไรมีเสื้อวอร์มมีอะไรบ้างมีชุดเสื้อผ้ามาแขวนไว้ตรงเก้าอี้ข้างทาง หรือแขวนไว้ตรงโต๊ะม้าหินอะไรอย่างเงี้ยสถานที่ออกกำลังกายนึกออกไหมมันจะมีโต๊ะม้าหินมีเก้าอี้เนี่ยก็วางของไว้แล้วใครอยู่ตรงนั้นก็ช่วยกันดูแลกันไปหรือใครไม่อยู่ก็เอาของวางไว้เพราะมันก็ไม่ได้มีของมีค่าอะไรนอกจากอุปกรณ์เป็นเสื้อผ้าเป็นขวดน้ำอะไรวางไว้แค่นั้นนั่นแหละคุณวิโรจน์เข้าไปซื้อน้ำและซื้อน้ำยังไม่ทันดื่มก็วางเอาไว้แล้วก็ไปวิ่งเหนื่อยแล้วก็กลับมาเปิดน้ำจะดื่มคือดื่มแล้วล่ะ ดื่มแล้วเกิดอาการงนเงนเนี่ย แล้วก็ สังเกตว่าขวดน้ำต้องมีความผิดปกติ สงสัยคนร้ายหรือว่ามิจฉาชีพแอบมาเจาะรูข้างขวดเนี่ยฉีดยาลงไปในขวดเนี่ย ตอนที่คนไปออกกำลังกายไปวิ่งแล้วก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นนั่นแหละนะคะมันอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้นี่แหละลีดข่าวนี้ของไทยรัฐนะคะบอกว่า ตำรวจลงพื้นที่ดูจุดเกิดเหตุนักวิ่งโดนวางยาแล้วนะคะ โดนวางยาในน้ำดื่มขณะไปจ็อกกิ้งออกกำลังกายที่สวนสาธารณะศาลากลางจังหวัดนนทบุรีโอ้โห สวนสาธารณะศาลากลางจังหวัดนนทบุรีตายตายพื้นที่ของศาลากลางจังหวัดนี่ยังกล้าทำแบบนี้กันได้เลยนะทั้งที่เป็นพื้นที่ของหน่วยงานราชการระดับจังหวัดเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมขา เป็นการแชร์กันมากมายในโลกโซเชียล เตือนภัย เตือนภัยหนักๆเลยค่ะยิ่งตอนเช้าหลายคนตี 5ไปออกกำลังกายแล้วแถวสวนลุมสวนสาธารณะใกล้บ้านเนี่ยนะแล้วไม่ว่าจะเป็นเช้าหรือว่าเย็นเนี่ยนะคะระมัดระวังนะคะขวดน้ำไปวางไว้ในพื้นที่สวนสาธารณะอาจตายได้เพราะถูกวางยา มีคนโดนไปแล้วค่ะก็อย่างที่บอกคุณ วิโรจน์ ไสลบาทวัย 42 ปี ไปโพสต์ใน Facebook ของตนเอง คุณวิโรจน์เป็นโปรดิวเซอร์รายการทีวีช่องหนึ่ง บอกว่าผม น่าจะโดนวางยาในขวดน้ำดื่ม หลังจากผมไปวิ่งออกกำลังกายที่สวนสาธารณะในศาลากลางจังหวัดนนทบุรีเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา 19 มิถุนายนไปวิ่งตอนประมาณหัวค่ำตกเย็นหัวค่ำไปออกกำลังกายหลังเลิกงานก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำจากบ้านแล้วก็ไปวิ่งประมาณนี้ แล้วก็ไปซื้อน้ำดื่มจากรถที่ขายเป็นรถจอดขายอยู่ข้างห้องน้ำ ถือขวดน้ำวางไว้ที่เก้าอี้ม้าหิน ซึ่งเป็นจุดสตาร์ทในการวิ่ง แล้วก็ไปวิ่งเป็นรอบเลย วิ่งกว่าจะเสร็จ 2-3 ทุ่มได้เนี่ยแหละค่ะ 3 ทุ่มเป็นช่วงเวลาที่สวนสาธารณะปิด ก็ตัวเองก็เอาน้ำเนี่ยมาดื่ม ดื่มไปประมาณเศษ1/3ของน้ำพบว่ารสชาติน้ำมันเฝื่อนๆมันไม่ใช่น้ำปกติที่ดื่มเป็นน้ำดื่มน้ำสะอาดไม่ใช่ รู้สึกเอะใจ แล้วก็เอาขวดน้ำที่เหลือติดมือไปด้วยและขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับไปที่ทำงานย่านรัชโยธินนั่งกินหมูกระทะกับเพื่อนอ๋อ มันยังมีเวลานะหมายความว่า รู้สึกเฝื่อนๆอ่ะออกกำลังกายเสร็จไปหาเพื่อนกินหมูกระทะ แล้วก็มีการจิบเบียร์ ไปแค่อึกเดียวรู้สึกร่างกายมีอาการแปลกๆหายใจติดขัดภาพหมุนลิ้นแข็งตาค้างอาเจียน 2-3 รอบกำลังจะหมดสติ น้องๆที่ไปด้วยกันน่ะรีบพาคุณวิโรจน์เนี่ยไปส่งโรงพยาบาลรามาธิบดี หมอระบุว่าได้รับสารพิษนะคะ ได้รับสารพิษบางอย่างเข้าร่างกาย เนี่ยล่ะค่ะ อันนี้ รอผลตรวจเลือดและผลตรวจปัสสาวะที่ชัดเจน ซึ่งคุณวิโรจน์บอกค่อนข้างมั่นใจว่าโดนสารพิษ แล้วก็เอะใจ ขวดน้ำของตัวเองที่มีอยู่ไปลองบีบ บีบแล้วก็โชว์ในโซเชียลมันมีเหมือนรูอยู่ข้างๆอ่ะน้ำมันพุ่งออกมาเป็นเส้นน่ะ นั่นแหละก็เลยรู้เลยว่าตอนที่ตัวเองไปวิ่งอ่ะต้องมีใครไม่รู้เอาเข็มฉีดยามาใส่ยาแล้วเจาะลงไป ในถ้าไม่เข็มฉีดยาก็ไซลิงอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเจาะลงไปที่ขวดและเอายาใส่เพื่อหวังให้คุณวิโรจน์หรือว่าเหยื่อสลบ แล้วก็ปลดทรัพย์สินประมาณอย่างนั้น มากันแบบตอนค่ำๆคนที่ออกกำลังกายตอนค่ำๆมืดๆอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยแหละค่ะถือว่าต้องเตือนภัยนะคะด้วยความเป็นห่วงเป็นใย เจ้าตัวนะตัดสินใจนะคือตอนนี้คุณวิโรจน์ปลอดภัยแล้ว ปลอดภัยแล้วก็มาโพสต์เตือนภัยให้ระมัดระวัง เชื่อว่าคนร้ายทำเพื่อประสงค์ต่อทรัพย์สิน และตนไม่อยากให้คนอื่นตกเป็นเหยื่อเหมือนตน ก็ คุณวิโรจน์บอกว่าได้ไปคุยกับคนขายน้ำที่ตรงสวนสาธารณะศาลากลางนนทบุรี ได้คุย ซึ่งเป็นคนขายน้ำเจ้าประจำซึ่งเขาเจอเป็นประจำอยู่แล้วคนขายน้ำเนี่ยไม่น่ามาก่อเหตุ มันน่าจะเป็นคนอื่นแหละ ฉวยโอกาสตอนคุณวิโรจน์ไปวิ่งออกกำลังกายเป็นรอบเลยแล้วก็เนี่ยนะฉีดยาเข้าไปในขวดน้ำนั่นแหละนะคะตอนนี้คุณวิโรจน์บอกผมไม่กล้าไปวิ่งแล้ว ไม่กล้าไปวิ่งแล้วตอนนี้นะ ให้คนในพื้นที่สวนสาธารณะ เอากล้องวงจรปิดไปตรวจสอบแต่ ไปดูและไปส่องแล้วกล้องวงจรปิดไม่มีนะ กล้องวงจรปิดในสวนสาธารณะศาลากลางจังหวัดนนทบุรีไม่มีเหรอไม่มีได้ยังไงท่านผู้ว่า สวนสาธารณะศาลากลางจังหวัดนนทบุรี ต้องมีกล้องวงจรปิดนะคะท่านผู้ว่าขาไม่มีไม่ได้ จังหวัดนนทบุรีกว้างขวางและคนก็ชอบไปออกกำลังกายเนี่ยสวนสาธารณะศาลากลางจังหวัดพื้นที่ก็กว้างขวางอยู่นะ นี่คุณวิโรจน์บอกว่า ไปหากล้องวงจรปิดแล้ว ไม่มีกล้องวงจรปิดเลยแถวนั้น ก็เรียกร้องอยากให้มีการติดตั้งกล้องเพื่อความปลอดภัยของประชาชนไม่ออกกำลังกาย ตอนนี้เขาบอกไม่กล้าไปวิ่งแล้ว ขนาดไปวิ่งประจำเป็นกี่ปีแล้วเนี่ยไม่กล้าไปวิ่งแล้วเปลี่ยนไปวิ่งสโมสรของหมู่บ้านแทน จนกว่าจะรู้ผลตรวจเลือดแล้วก็ผลตรวจปัสสาวะว่าเกิดจากสารพิษที่เป็นอะไรยังไงแบบไหน และผลตรวจที่ตรวจได้ก็จะไปแจ้งความว่าอย่างนั้น ซึ่งก็ปรากฏว่าเรื่องนี้ถึงตำรวจแล้วนะคะเพราะว่ามีการแชร์เตือนกันหนักมากเมื่อช่วงวันที่19เกิดเหตุใช่ปะประมาณวันอาทิตย์วันจันทร์ประมาณวันจันทร์วันอังคารวันนี้วันพุธไงเมื่อวานซืนกับเมื่อวานเนี้ยแชร์เรื่องนี้กันหนักมากนะคะซึ่งตำรวจในพื้นที่นั้นก็คือสภ.รัตนาธิเบศร์จังหวัดนนทบุรี เมื่อวานนี้นะคะตำรวจสภ.รัตนาธิเบศร์อำเภอเมืองนนทบุรีออกมาพูดแล้วนะคะว่าตอนนี้ตำรวจลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้ว จุดที่เกิดเหตุเป็นเก้าอี้ม้าหินในสวนสาธารณะในศาลากลางจังหวัดนนทบุรี โดยนายวิโรจน์ ได้โพสต์เรื่องนี้ลง Facebook เมื่อวันอาทิตย์แต่เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์นะ งานนี้ก็โอเค ลงไปสำรวจตรวจสอบแล้วแล้วก็กำลังรอผล ของคุณหมอออกมาว่าผลตรวจเลือดกับผลตรวจปัสสาวะที่เกิดขึ้นจากนายวิโรจน์เนี่ยเป็นสารอะไรยังไงสามารถเอาไปยืนยันกับตำรวจเพื่อแจ้งเป็นหลักฐานได้นะคะค่ะ งานนี้พันตำรวจโท อัศเดชมุ่งลือรองผู้กำกับฝ่ายสืบสวนสภ.รัตนาธิเบศร์บอกว่า ลงพื้นที่ไปหาพยานหลักฐานแล้วในสวนสาธารณะแห่งนี้ แล้วก็ไปดูแล้วไม่มีกล้องวงจรปิดจริงๆด้วยอย่างที่คุณวิโรจน์บอกนะซึ่งตำรวจก็ไม่นิ่งนอนใจนะถือว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาของสังคมอย่างหนึ่งเป็นเรื่องความไม่ปลอดภัยในชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินต้องเตือนภัยก่อนเลยรู้แล้วต้องเตือนภัยก่อนเลยนะคะแล้วก็รวมไปถึงตอนนี้จะประสานผู้เสียหายคือคุณวิโรจน์เนี่ยไปสอบปากคำเพิ่มเติม ผลตรวจเลือดกับผลตรวจปัสสาวะ เพื่อจะรู้ว่าสารพิษในร่างกายของคุณวิโรจน์คือสารอะไร กว่าจะรู้ก็ 9 กรกฎาคมนะคะ ตำรวจบอกว่าผลตรวจเนี่ยจะทราบวันที่ 9 กรกฎาคมแต่ในช่วงนี้ก็ติดตามหาข้อมูลพยานหลักฐานพยานแวดล้อมต่างๆไปก่อน นั่นแหละ เหตุผลคือโรงพยาบาลต้องส่งผลเนี่ยไปที่แลบของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เพื่อหาสารพิษในน้ำคือขวดน้ำของคุณวิโรจน์เนี่ย เดี๋ยวนะคือร่างกายของคุณวิโรจน์เนี่ย รอผลจากโรงพยาบาล ส่วนขวดน้ำที่คงเหลืออยู่ของคุณวิโรจน์เนี่ยส่งไปที่ห้องแลบ ส่งไปที่ห้องแลบของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เพื่อหาสารพิษในน้ำกันต่อไปนะจ๊ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมขานี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราต้องเตือนภัยกันยิ่งตอนเช้าๆแบบนี้คนไปออกกำลังกายกัน เนี่ยสวนสาธารณะก็ไปวิ่งเขาเปิดตั้งแต่ตี 5แล้วใช่ไหมสวนสาธารณะเนี่ยออกกำลังกายกันมันยังมืดมืดยังไม่สว่างนะพวกมิจฉาชีพมันชอบมาแบบ มืดๆอ่ะมันไม่ชอบที่สว่างมันคล้ายๆผีนะมิจฉาชีพมันคล้ายผีเวลามาเนี่ยเหมือนเป็นวิญญาณแล้วก็ไปก่อเหตุตอนที่เหมือนวิญญาณคือไงชาวบ้านเขาไม่เห็นตัวไง ไม่รู้มันมาแบบไหนเนี่ยแล้วมันก็ก่อเหตุเสร็จแล้วมันก็ไปแล้วก็แอบดักซุ่มอยู่ว่าเหยื่อเนี่ย สลบไหมถ้าสลบมันก็จะไปเอาทรัพย์สินประมาณอย่างนั้น ดังนั้นออกกำลังกายในพื้นที่ที่สาธารณะก็จริงนะแต่มันยังไม่สว่างเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นตอนเช้ามืดย่างเข้าสู่เช้าตรู่หรือว่าตอนเย็นๆพลบค่ำนะคะต้องระมัดระวังด้วยค่ะข่าวนี้ออกมาเตือนภัยและมันเป็นพื้นที่ของนนทบุรีไงเมื่อวานนี้ท้องถิ่นก็เต้นเลยนะคะเพราะว่าการแชร์ของคุณวิโรจน์เนี่ยแชร์กระหน่ำ summer sale มากโอ้โหเตือนภัยกระห่ำแตกมากนะคะค่ะเมื่อวานนี้นายคมแสงบำรุงผอ.ฝ่ายบำรุงการช่างเทศบาลนครนนทบุรีออกมาบอกเลย เรื่องนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีไม่นิ่งนอนใจนะคะ บอกว่าตอนนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีสั่งการมาแล้วให้ทางนายกเทศบาลนครนนทบุรีไปตรวจสอบที่เกิดเหตุไปไล่ตรวจสอบดูเลยในพื้นที่สวนสาธารณะศาลากลางจังหวัดทุกอนูเลยคนอยู่ตรงนั้นน่ะเป็นยังไงแบบไหนกล้องวงจรปิดมีไหมบันทึกยังไงไปดูข้อมูลซะคนเข้าคนออกทุกอย่าง นะอันนี้ค่ะไปดูจุดที่เกิดความเสียหายที่เกิดขึ้น แล้วก็เรื่องราวของน้ำดื่มแบบขวด นำมาไว้ตรงเก้าอี้ในสวนนั้น ตรงจุดที่เกิดเหตุนายคมแสงบำรุงผอ.ฝ่ายบำรุงการช่างของเทศบาลนครนนทบุรีบอกว่าจุดที่คุณวิโรจน์เอาขวดน้ำวางไว้เขาเรียกว่าลานเตะตะกร้อลานเตะตะกร้อซึ่งเป็นจุดที่อยู่ใกล้กับป้อมยามมากเลย และมีแสงส่องสว่างที่สนามตลอดเวลา ซึ่งมันก็ไม่น่าเชื่อนะจะมีคนกล้าก่อเหตุได้แบบนั้น แล้วเหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยร้านขายน้ำดื่มรอบบริเวณนี้ก็เป็นเจ้าประจำขายมานานหลายปีแล้ว ก็ไม่มีใครรู้ใครเห็นว่าขวดน้ำของคุณวิโรจน์เนี่ยถูกเจาะรูตอนไหน และรูก็เป็นขนาดใหญ่พอสมควรนะคะนายคมแสงบอกว่าเห็นรูที่ขวดน้ำแล้วเป็นรูใหญ่พอสมควรบีบปุ๊บน้ำพุ่งปริ๊ดเลยทีเดียวนะคะค่ะน้ำในขวดน้ำนะคะซึ่ง ถ้าถูกวางยาจริงๆทำไมฤทธิ์ยาไม่ออกผลต้องไปออกผลตอนกินหมูกระทะแล้วจิบเบียร์ ยังไปได้อีกตั้งเป็นชั่วโมงว่าอย่างนั้น นั่นล่ะค่ะงานนี้คือต้องเกิดความชัดเจนว่ามันเกิดเหตุการณ์ในสวนสาธารณะหรือว่าร่างกายของคุณวิโรจน์เนี่ยมันมีปฏิกิริยาอะไรบางอย่างหรือไปกินโดนอะไรบางอย่างหรือไม่อย่างไรนะก็เท่ากับว่า ฝ่ายที่ดูแลสวนสาธารณะศาลากลางจังหวัดนนทบุรีตั้งข้อสังเกตว่านายวิโรจน์เนี่ย ถ้าโดนสารพิษทำไมไม่เกิดอาการลิ้นแข็ง ตาค้างอาเจียนตั้งแต่แรก ทำไมต้องแบบโอ้โหสามารถไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไปกินหมูกระทะกับเพื่อนได้ พอจิบเบียร์แล้วเกิดอาการอย่างนั้นมันคืออะไรซึ่งเรื่องนี้นายคมแสงบำรุงผอ.ฝ่ายบำรุงการช่างเทศบาลนครนนทบุรีตั้งข้อสังเกตเอาไว้ การตั้งข้อสังเกตแบบนี้คือนายวิโรจน์เกิดเหตุจริงหรือว่ากุเรื่องขึ้นมากันแน่ นะ อันนี้มีการก็สามารถตั้งข้อสังเกตได้แหละนะคะเพราะว่าไม่เคยมีแบบนี้เกิดขึ้นเลยเป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นสวนสาธารณะศาลากลางจังหวัดนนทบุรีซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดด้วยไงนะอันนี้ส่วนรปภ.ดูแลคนเข้าออกตรงจุดต่างๆของสวนสาธารณะศาลากลางจังหวัดนนทบุรีรปภ.ก็ นักข่าวนะดูจากฉบับไทยรัฐนะเขาไปสัมภาษณ์รปภ.ชื่อว่านายบุญจันทร์สุขมณีอายุ 45 ปีรปภ.คนนี้ดูแลทางเข้าศาลากลางจังหวัดนนทบุรีบอกว่า เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามีคนถูกวางยาพิษในพื้นที่สวนสาธารณะของศาลากลางจังหวัด ซึ่งรปภ.บุญจันทร์บอกผมทำงานที่นี่มา10 ปีไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้มาก่อนเลย และคนออกกำลังกายก็เป็นคนหน้าตาเดิมๆเห็นหน้ากันทุกวันคุ้นเคย มาออกกำลังกายกันเป็น10 ปีแล้วก็มี นะออกกำลังกายกันหลายปีแล้วก็มีและส่วนใหญ่ก็เอาน้ำดื่มมาวางตามจุดที่เขาวางเอาไว้หรือก็แขวนไว้บ้างอะไรบ้างตามต้นไม้บ้างอะไรบ้างไม่เคยมีปัญหา ดังนั้นถ้าจะมีมิจฉาชีพเข้ามาก่อเหตุเนี่ยไม่น่าก่อเหตุเฉพาะคุณวิโรจน์หรือเปล่า คนอื่นน่าจะโดนไปแล้วด้วยหรือไม่อย่างไรนี่คือรปภ.ศาลากลางจังหวัดนนทบุรีก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่ากรณีเรื่องที่คุณวิโรจน์เนี่ยบอกว่าถูกวางยาในขวดน้ำที่สวนสาธารณะศาลากลางจังหวัดนนทบุรีเนี่ยมีการตั้งข้อสังเกตว่าจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ เพราะร้อยวันพันปีก็ไม่เคยเห็นมีใครโดน ถ้าโดนมันน่าจะมากกว่า1คนไงทำไมมีแค่คนเดียวโดเดออกมาอย่างนี้นะคะค่ะ ก็อย่างไรก็ตามงานนี้ตำรวจสภ.รัตนาธิเบศร์ต้องสอบปากคำหนักมากเอาพยานเป็นรปภ.เจ้าหน้าที่ดูแลสวนสาธารณะคนขายน้ำดื่มคนวิ่งออกกำลังกายทุกสิ่งอย่างเอามาเป็นพยานให้หมดเอามาสอบปากคำให้หมดเพื่อเกิดความมั่นใจแล้วก็รัดกุมเพราะว่านี่เป็นสวนสาธารณะระดับจังหวัด มันต้องปลอดภัย และ เสียดายนะกล้องวงจรปิดไม่มีนะมันจะได้แบบชัดเจนชัดเจนไปเลยถ้ามีกล้องอยู่นี่ชัดเจนไปเลยนะคะค่ะ ก็อันนี้นะ นายวิโรจน์ ยืนยันว่าเขาไม่ได้กุเรื่อง แล้วเขาเองไม่เคยมีปัญหากับใครไม่ว่าจะเป็นคนในที่สวนสาธารณะออกกำลังกายหรือว่าที่ทำงาน เชื่อว่าเป็นมิจฉาชีพคนร้ายประสงค์ต่อทรัพย์แน่นอนเพราะตอนวิ่งออกกำลังกายตนใส่นาฬิกาตรวจวัดชีพจร ราคา 12,000 บาทแล้วก็มีโทรศัพท์มือถือ1เครื่องทรัพย์สินของตนเวลาไปออกกำลังกายเนี่ยมีมูลค่าเกือบ 50,000 บาท ดังนั้นคนร้ายอาจจะอยู่ตรงนั้นและเห็นตนเองวิ่งประจำและรู้ว่ามีทรัพย์สินก็หวังให้ตนสลบแล้วก็จะเอา นาฬิกาตรวจวัดชีพจรราคาเป็นหมื่นไปโทรศัพท์มือถืออะไรประมาณแบบเนี้ยมีการตั้งข้อสังเกตว่าต้องมีคนร้ายวางยาในขวดน้ำที่สวนสาธารณะศาลากลางจังหวัดนนทบุรีอย่างแน่นอน แม้ว่าบุคลากรที่เกี่ยวข้องในพื้นที่นี้บอกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ไม่น่าจะจริง มั่วหรือเปล่ากุขึ้นมาหรือเปล่าแล้วทำไมคนอื่นไม่โดนทำไมโดนแค่คนนี้ มันก็เป็นประเด็นดราม่ากันไปแต่เอาเป็นว่า คิดแบบสร้างสรรค์นะคิดแบบในแง่ดีปลอดภัยไว้ก่อนจะไปออกกำลังกายที่ไหนจะไปวางขวดน้ำของกินที่ไหนอย่างไรมีคนนั่งเฝ้าไว้ดีกว่านะคะมีคนนั่งเฝ้าไว้ปลอดภัยกว่านะหรือไม่ก็หาจุดคือสมมติเราขับรถ เอาของเก็บไว้ในรถปลอดภัยกว่าอย่างนี้ดีกว่าไหมหรือสถานออกกำลังกายบางที่มีล็อกเกอร์เก็บไว้ในล็อกเกอร์ดีกว่าไหมปลอดภัยกว่าค่ะมีเรื่องแบบนี้เราก็อย่าประมาทมันเกี่ยวข้องกับชีวิตและความปลอดภัยของเราแล้วก็ทรัพย์สินของเราด้วยนะคะส่วนจะรอผลตกลงเป็นสารพิษอะไร9 กรกฎาคมถึงจะรู้เรื่องอ่ะรอไปอีกสัปดาห์กว่าอีกเกือบ2 สัปดาห์นะถึงจะรู้เรื่องเอาว่าเตือนภัยกันก่อนนะคะข่าวนี้ต้องอ่านกันตั้งแต่เช้าเพราะเป็นช่วงเวลาที่คนกำลังออกกำลังกายเวลาแบบนี้พอดีพอดีนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะ